ไม่ครูสอนมาดีพูดถึงเรื่องครูเลย้ละกัน
โอ
ครูเนี่ย ตอนที่สมัยเราเรียนมัธยมเนี่ยวิชาหนึ่งที่ผมชอบมากที่สุด คือวิชาแนะแนว
อืม
มันเป็นวิชาที่ ได้เรียน ไปนั่งในห้องแอร์
อ่า
และเป็นวิชาที่ได้พักผ่อนหย่อนใจ
อืม
เป็นวิชาที่ได้พักสมอง เป็นวิชาที่ได้นั่งด้วยบางทีก็นอนด้วย
อ่า
เป็นวิชาที่คุณครูเนี่ยดูเหมือนมีความเข้าอกเข้าใจ นี่คือแนะแนวโรงเรียนผมไม่รู้โรงเรียนเล็กซี่เป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ
เหมือนกันคล้ายกันเราจะตีสนิทกับคุณครูแนะแนวแต่คุณครูแนะแนวในโรงเรียนส่วนใหญ่คุณผู้ชมจะดุ จะใส่แว่นแล้วก็จะถือไม้เรียวอันหนึ่งใครนอกลู่นอกทางไม่ได้
โอ้ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
คุณครูแนะแนวแต่ละโรงเรียนเขาก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกัน
จะไม่เหมือนกัน จะมีสไตล์ที่ต่างกันอ่ะแนะแนวโรงเรียนนี้ดีกว่าที่กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาก็คือว่าให้เด็กเนี่ยเขียนถึงว่าความฝันตัวเองในอนาคตอยากจะเป็นอะไร
ใช่
อยากจะเป็นพิธีกรแบบเล็กซี่ไหมหรือเป็นผู้ประกาศข่าวแบบโจไหมหรือว่าอยากเป็นอะไรปรากฏเด็กเขียนอย่างนี้ครับเด็กเขียนว่าอยากจะเป็นทหารอเมริกา
อย่า
US Army
อ
เราฟังดูแล้วเนี่ย
ืม
เด็กต้องคิดให้ไกลแล้วต้องสนับสนุนหรือว่าส่งเสริมให้เด็กไปให้ถึงแต่ปรากฏมันเป็นอย่างนี้ ขอ เป็น อะไรอะ ขอเป็นสายตาสั้นไง
อ่า
ขอเป็นคำตอบที่มันเป็นความจริงคืออันนี้ครูเขียนด้วยปากกาสีแดงมาให้เด็กแก้ว่าขอเป็นอาชีพในอนาคตที่มีโอกาสเป็นไปได้
ค่ะ อืม
แล้วก็เอามาโพสต์แล้วเหมือนเด็กอะเอามาโพสต์ลง
อืม ค่ะ
กลายเป็นว่าคนที่เข้ามาอ่านก็รู้สึกว่าเอ้าทำไมอะครูทำไมครูต้องดับความฝันในอนาคตของเด็กหรือว่าดูแคลนว่าเด็กคนนี้ที่อยากเป็นทหารอเมริกาเนี่ยเด็กเป็นไม่ได้หรอ
อืม
เด็กไม่สามารถทำได้หรอในอนาคตปรากฏว่าก็คือโดนด่ากันกระหน่ำในโลกออนไลน์แล้วก็มีคนที่เป็นยูทูบเบอร์ที่ชื่อว่าจ่าโออเมริกา Around the World เนี่ยนะครับเป็นคนไทยที่เป็นทหารอเมริกันจริงๆเขาก็เลยไปรวบรวมคลิปมาเป็นคนไทยที่ได้เป็นทหารอเมริกันอยู่ที่นั่น
โอ
ทุกคนสามาร้ถทำความฝันของตัวเองได้ผมให้ดูบางช่วงบางตอน
อืม
ทำไมพี่ทำได้ล่ะ
ให้ดูคลิปนี้ยาวเพราะว่าถ้าให้ดูจบเนี่ยพรุ่งนี้เราคงได้กลับมาคุยกันใหม่
แต่คือดูสั้นๆเนี่ยขนลุกน้ำตาไหล
จริงๆนะเพราะว่า
จริง
คือเป็นคนไทยแล้วจำนวนไม่น้อยเลยนะครับในคลิปนี้เนี่ยยาวประมาณ10 นาทีมีคนไทยที่ได้เป็นทหารอเมริกาเนี่ยเยอะมากจริงๆคือเขาต้องการจะส่งกำลังใจมาให้น้องว่าเฮ้ย น้องเนี่ยตัวเล็กวันนี้ฝันไปถึงขนาดนั้นได้แล้วเนี่ยระหว่างทางเนี่ยพยายามพาตัวเองไปถึงฝันให้ได้แต่มันไม่จบเท่านี้ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยในโลกออนไลน์
อืม
มาโพสต์อีกคนที่โพสต์บอกว่า เป็นนักเรียน ที่ถูกครูดูแคลนความฝันในอนาคตแล้วครูเรียกเด็กไปกราบขอโทษที่ตักเอ้าเด็กบอกว่าอย่างเงี้ยครูเนี่ยแทนที่จะคิดว่าตัวเองผิดแล้วขอโทษเด็กที่ดูถูกดูแคลนเด็กกลับเป็นว่าเด็กไปสร้างปัญหาให้กับครูมันก็เลยกลับมาที่ประเด็นของเรานะครับว่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยครูคนนี้เขาเป็นครูแนะแนวหลายคนก็เลยตั้งคำถามว่าครูแนะแนวมีไว้ทำไมมีไว้เพื่ออะไรครูแนะแนวเนี่ย ถ้าเอาประสบการณ์ตรงประสบการณ์จริงตอนที่เรียนอยู่ที่มัธยมเนี่ยครูแนะแนวเวลาจริงๆแล้วต้องเป็นครูที่สไตล์เนี่ยของผมนะโรงเรียนผมนะจะเป็นครูที่สไตล์เนี่ยต่างจากครูวิชาอื่นอย่างถ้าหากว่าเราหลับในห้องเนี่ยถ้าเป็นครูวิชาอื่นก็อาจจะหยิบชอล์กหยิบแปรงแล้วก็เคลี้ยงมาสมุดเคลี้ยงมาปลุกให้เราตื่น
ค่ะ อืม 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 อืม
หรือไม่ก็ด่าว่าอยากจะนอนออกไปข้างนอกกลับบ้านไปอะไรอืย่างเงี้ยนะโดยเฉพาะครูเลข
อ ม character ของคุณครูจะออกแรงๆนิดนึงในยุคนั้น
แต่ถ้าเป็นครูแนะแนวก็จะถามว่า ทำอะไร
อืม
เมื่อคืนไปทำอะไรมาทำไมถึงไม่ได้หลับไม่ได้นอนทำไมมานอนตรงนี้คือเป็นการหาข้อมูลจากนักเรียนเพื่อจะดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็ก
อ
พยายามที่จะรู้ทำความเข้าใจรู้จักเด็กเพราะว่าครูที่แนะแนวจริงๆสายตรงเนี่ย
ืม
ต้องจบด้านจิตวิทยา
อืม
แต่หลายโรงเรียนเนี่ยเอาครูวิชาไหนก็ได้เหมือนถ้าว่างหรือว่าแนะแนวเป็นหรือว่าอะไรเงี้ยก็เอามาสอนแนะแนวแต่จริงๆแล้วครูแนะแนวมีความสำคัญตรงที่ว่าต้องรู้จักเด็กต้องรู้ว่าเด็กเนี่ยต้องการอะไร
อืม
เด็กอยากจะเป็นอะไรเด็กถนัดในด้านไหนครูแนะแนวที่ดีๆเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ย คือถ้าเกิดว่าเป็นเด็กสายวิชาการปุ๊บเนี่ย
อืม
ครูก็จะเหมือนกับตั้งกลุ่มอะแล้วก็เน้นวิชาการไปติวไปอ่านหนังสือกันอะไรอย่างเงี้ยเน้นเรื่องของผลการเรียนถ้าเป็นเด็กสายดนตรีชอบดนตรีอ่ะ เปิดเป็นชมรมดนตรีแนะนำเลยว่าเธอควรจะไปเล่นตัวนี้ไหมชอบอันนี้หรือเปล่า
อืม อืม
หาข้อมูลให้เด็กหาทางสนับสนุนให้เด็กไปเป็นสายดนตรีเด็กบางคนไม่เอาสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ
เรียนก็ไม่เรียนวิชาการก็ไม่รู้เรื่องดนตรีก็ไม่ชอบอีกงั้นเธอไปสายช่างไป
อืม
ดูแววของเธอแล้วเนี่ยเธอน่าจะม.4 5 6 อาจจะไม่เหมาะไปสายนี้ไหมเป็นช่างโน่นนั่นนี่น่าจะเหมาะกว่าน่าจะถนัดแล้วก็น่าจะทำได้เนี่ยคือการที่ครูรู้จักเด็กแล้วครูแนะแนวเนี่ยนอกจากทำให้เด็กเชื่อแล้วเนี่ยต้องทำให้ผู้ปกครองเชื่อด้วยเพราะว่าเด็กบางคนมันพ่วงไปถึงเรื่องของที่บ้าน
อ๋อ ค่ะ
ครูแนะแนวจะทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวกลางเป็นสะพานเชื่อม
อืม
เด็กบางทีเนี่ยคุยกับพ่อแม่ผู้ปกครองไม่ได้
อืม
แล้วคุยกับใครคุยกับเพื่อนเพื่อนอายุวัยเดียวกันวิธีคิดกระบ
ให้คำปรึกษาไม่ได้
วนความคิดมันก็จะอยู่เท่านี้เพราะมันเท่ากันแต่ครูโตกว่าเป็นผู้ใหญ่กว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนประสบการณ์มากกว่า
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ครูแนะแนวจะต้องเป็นคนที่ฟังและรู้ว่าเด็กน่ะต้องการอะไรนี่แหละสำคัญมากทำยังไงให้เด็กเชื่อในครูทำยังไงผู้ปกครองเชื่อในครูแล้วครูแนะแนวก็ตอบโจทย์ตรงนี้แต่พอมาเจอเรื่องเคสเนี้ยเด็กให้เด็กเขียนความฝัน
ค่ะ
คือมันเป็นปกติของวิชาแนะแนว
อืม
เพราะว่าแนะแนวอย่างหนึ่งที่ให้เด็กทำก็คือวิเคราะห์ตัวเอง
ใช่
เล็กซี่เป็นใครเล็กซี่ต้องการอะไร
คือ ต้องบอกแบบนี้ว่าความฝันของแต่ละคนมาแตกต่างกัน บางคนอาจจะอยากเป็นนักอวกาศก็ได้ บางคนอยากจะเป็นดาราฮอลลีวูดก็ได้ มันขึ้นอยู่กับความฝัน ส่วนเขาจะไปถึงหรือไม่ถึงไม่ใช่สิทธิ์ของคุณครูที่จะมาบอกว่าอ่ะเขียนมาที่มันเป็นจริงหน่อยนะคะ และการเป็นอาชีพแต่ละอาชีพมันสามารถเป็นจริงได้ ถ้าน้องๆเนี่ยเขาได้มีแนวทางหรือคุณครูแนะนำแนวทางเดินให้น้องๆ แทนที่คุณครูจะมาด่าว่าน้องว่าอ้าวเขียนไม่เป็นจริงเลย กลับไปเขียนมาใหม่ คุณครูมองมุมกลับปรับมุมมองใหม่ค่ะ เพียงแค่คุณครูแนะนำว่า ถ้าหนูอยากเป็นทหารของอเมริกันเนี่ยนะ หนูก็เริ่มดำเนินการเรียนภาษาอังกฤษให้เก่งก่อน
เออ
และหลังจากนั้น 1 2 3 4 5 คุณครูก็แนะนำไปแต่ละ step แต่ถ้าไปไม่ถึงเป็นทหารอเมริกันไม่ได้ เป็นทหารชาติอื่นได้ไหม ในกรณีนี้เป็นการแนะนำจะดีกว่า
เออ
ไม่ใช่มาหยุดฝันของเด็ก พอเรื่องราวแบบนี้มันเกิดขึ้นทำให้เด็กหลาย ๆ คนเนี่ยไม่กล้าที่จะฝัน
ไม่กล้าจะเขียน
อื
ไม่กล้าจะบอกไม่กล้าที่จะทีเนี้ยใครจะกล้าคุยกับครูคนนี้เพราะว่า
ม
ขอให้เป็นจริงความจริงของครูคือแค่ไหนต้องถามกลับว่าครูคนนี้ฝันไปไกลแค่ไหน
ก็นี่ไง
โลกของครูเนี่ยออกมาจากโลกของครูที่ถูกครอบไว้แล้วก็มองให้เห็นโลกกว้างของเด็กที่มองไปไกลกว่าครูกลายเป็นว่าผมว่าเรื่องนี้เด็กคนนี้คิดไปไกลกว่าครูเยอะเลย
ค่ะ อืม ใช่คุณครูฝันไหมว่า เดี๋ยวฉันจะปลดเกษียณเมื่อไหร่แล้วฉันจะได้เงินกี่บาทแบบนี้มากกว่าคุณครูฝันให้ไกลแล้วคุณครูพยายามตื่นขึ้นมาให้ได้แล้วนะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยโลกมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะอาชีพแต่หลากหลายอาชีพเนี่ยนะมันสามารถเป็นได้
เออ อืม
และเป็นจริงได้ด้วยการที่ฝันให้ไกลไปให้สุดเนี่ยนะมันคือสิ่งที่ดีคุณครูคิดวิเคราะห์กันนิดนึงนะแล้วไม่ต้องไปให้เด็กเนี่ยไปกราบตรงกราบตักหยุดพอก่อนแล้วกลับมามองตัวเองเชื่อว่าคุณครูดีหลายท่านก็มีคุณครูในมุมแบบนี้หรือตรรกะแบบนี้ก็ยังเยอะอยู่ในประเทศไทยคุณครูเหล่านี้ควรรวมตัวกันแล้วก็ออกจากอาชีพเป็นครูค่ะ
เออ อืม ไปอยู่สมาคมเดียวกัน
จริง
เปิดใจและเปิดวิสัยทัศน์หน่อยนะครับ
สมาคมดับฝันนะคะคุณครู
<laughs>